ก็อยู่สวนยางเล็กนะครับ เดี๋ยวนี้ฝนกำลังสิตกมาแหละครับ เดี๋ยวนี้นะ ทั้งลมมาด้วยนะครับ ก็บันทึกภาพอยู่กลางสวนนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ฟ้าก็มืดนะครับ คือกันกับฝนสิตกนี่แหละ แต่ว่าจะตกหรือไม่ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าฝนสิตกบ่นะครับ ลมด้วยนะครับ นี่แหละครับ ลมก็ลมนะ ต้นยางก็เอนไปเอนมาอยู่นี่แหละครับ ก็จะรีบถ่ายแล้วก็จะรีบลงไปนะครับ เพราะว่าฟ้ามันก็ครึ้มนะครับ บ่กล้าเสี่ยงนะ นั่น ฮ้องมาแล้วนะครับ ว่ามันสิตกมาหรือมันบ่มาก็ยังบ่ทันฮู้จักนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาลุ้นกันนั่นแหละครับ ว่าฝนจะตกหรือไม่นะครับ ก็อยากให้ตกอยู่นะครับ น้ำอยู่ไฮ่นาก็บ่มีนะ คันมีลมมีฝนมาก็คิดนำแต่ต้นยางเล็กนี่แหละครับ มันหนักใบนะ ลมพัดมันก็เอนไปเอนมาอยู่นะครับ ลมก็แรงด้วยนะครับ เนี่ยนี่ครับ โอ้ย เป็นตาหักเนาะครับ หักวางต้นนะ โอ้ย ฮ้องมาใกล้ๆ แล้วครับ ดูความมืดนะครับ มืดมาเป็นตาฝนตกกันแหละครับ เดี๋ยวนี้ก็อยู่สวนนั่นแหละครับ ก็บ่กล้าออกไปอันถ่ายอยู่ที่แจ้งนะครับ ก็มาถ่ายเอา มาหลบอยู่บ้านหลังใหม่นี่แหละครับ มาถ่ายเบิ่งความมืดของอันก้อนเมฆนะครับ ว่ามันสิตกมาบ่ หรือมันสิตกไปนะครับ น่าจะตกไปนะครับ ดูแล้วนะ เมื่อตะกี้นี่ก็มีลมมานะ ถ้ามีลมมาแล้วมันบ่อยากตกฝน แม่นหยังดอก ถ้าลมมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ตกไปทางใหม่นะครับ ลมมาก่อนแล้วนะครับ ฝนมันก็บ่ตกบัดนี้ครับ